ชอบคันไหนพอชอบคันไหน ลายย้อยแล้ว อันนั้นรถสิบล้อ รถตัก dump truck อันนั้นรถเกรด รถ track tor ผมทาเป็นจัง ผมทาห้องเป็นแท้